ก็สวัสดีคนดูกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพีทหรือว่า Nongpeech CH กันนั่นเอง ซึ่งวันนี้เราก็ไม่ได้มีคลิปอะไรมาก แต่ว่าก็เป็นคลิปเกี่ยวกับการตบเด็ก toxic นะครับ ซึ่งจะเป็นแบบพวกที่ emote ใส่นั่นแหละ แบบพอฆ่าได้แล้วก็ emote ใส่ แล้วแบบพอผมฆ่ากลับมันก็จะเลื้อนใส่เลยอะซึ่งเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้คือ เพื่อนผมมันเข้าไปใน map The Strongest คือมันชวนผมด้วยนะ แต่ว่าผมก็เข้าไปเล่นตามปกตินั่นแหละ แล้วก็เจอเด็กคนหนึ่ง เขามาจู่ๆเขาก็มาเปิดผมเฉย แล้วพอฆ่าได้เขาก็ emote ใส่ ซึ่งตอนนั้นมันก็เป็นทีเผลอของผมด้วยนะซึ่งผมจะไปทำยังไงก็รับชมกันเลย ก่อนเรารับชมก็ ผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามกันหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยอดวิวค่อนข้างที่จะตกนิดนึง ก็ใครที่กดติดตามกดไลค์แล้วก็ขอบคุณกันมากนะครับ นั้นเราก็ไปดูกันเลยดีกว่า ซึ่งผมผมก็ต้องขอโทษอย่างหนึ่งก็คือ เรื่องเสียงในคลิป ผมก็ต้องขอโทษด้วยด้วย เนื่องจากผมลืมตั้งค่าไมค์ก่อนอัดคลิป ซึ่งเสียงที่ได้ยินอาจจะเป็นเสียงที่เพื่อนผมกำลังพูดอยู่ เสียงผมอาจจะไม่ค่อยมีก็ก็ต้องขอโทษกันด้วยนะครับ คือลืมตั้งค่าไมค์จริงๆ นั้นก็ไปดูกันเลยดีกว่า มา โดน ได้คลิปแล้วไอ้เหี้ย
เออเลื้อนจริงไอ้เหี้ยเลื้อนจริง ตูมเฮ้ยอย่าเล่นถังขยะไอ้สัสจะเล่นน้ำนะกูไม่ได้กลัวมึงหรอกไอ้นั่นแหละพี่สวยสวยจัด ที่นี่ก็จะคอยแต่ปาถังขยะป่วน นั่นแหละพี่สวยชนะ เลื่อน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 
แล้วคือหลังจากนั้นผมก็ฆ่าชายคนนี้ได้ จากนั้นผมก็เลยพิมพ์สิ่งที่มันไม่ควรจะพิมพ์เข้าไป
จะหนึ่งหนึ่งอีกรอบไหมล่ะ เอาไหม นั่นแหละพี่สวย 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 จะเล่นถัง อืออือ อือ
ผมก็พิมพ์โลไปตามสเต็ป แล้วดูเหมือนเขาจะเปลี่ยนไปเล่นไซตามะ รู้สึกว่าเหมือนเขาเอาความเก่งมาจากไหนไม่รู้ ผมก็เลยแพ้เขาไปตาหนึ่ง
เออ เอาดิเอาดิมึงจะไปหยิบถังขยะทางไหนอะเอาเอาดิ เอาดิ มึงจะไปหยิบถังขยะทางไหนอะ อืมเหี้ยต่างคนต่างฟิว เหี้ย พีทไม่นะ แกเสียเคาน์เตอร์ไปแล้ว เฮ้ยเหี้ยนี่มันจะเก็บแล้วจะเก็บแล้วเหี้ย ร้อยจบกูเก็บต่อไอ้เหี้ย
ก็เป็นไปตามคาดนะครับ เขาก็ได้อีโมใส่แล้วก็พิมพ์คำว่าโลมา ก็ตาม step อะเนอะ และก็ไอตอนแรกอะเหมือนผมจะฆ่าเขาได้แล้ว แล้วแบบไง จู่ๆเหมือนเขาแบบฟื้นขึ้นมาจากความตายอะไรเงี้ย คือแบบ ตอนแรกผมคิดว่าเขาผมฆ่าเขาได้แล้ว แล้วแบบ เขาก็แหลกดอมา ตอนนั้นคือแบบมันเป็นทีเผลอด้วย คือกำลังจะแบบ เออเออโอเคชนะอีกตาหนึ่งแล้วจู่ๆไอ้นี่มันฟื้นขึ้นมาจริงๆ ทำอย่างกับตัวเองมีไอตัวโทเทมใน Minecraft อะ
นี่มึง มึงหลอกหลอกมึงหลอกให้มันตีกูจะเคาน์เตอร์มันไอ้เหี้ยมึงหลอกให้มันตีดิ
คนดูจำฉากนี้ไว้ให้ดีนะ ตอนแรกเหมือนผมจะแพ้แล้ว แต่พอมาสักพักหนึ่งเหมือน เขาจะเป็นฝ่ายที่แพ้ซะมากกว่า จำฉากนี้ไว้ให้ดีนะ
No.
ซึ่งตอนนี้ผมก็ชนะ ซึ่งผมก็ตกใจมากว่าผมชนะ ซึ่งผมก็แบบไงสู้กับเขาไปตามปกติ อ่าเจอตีจาก็จะกีตาผมก็ชนะเขาอยู่ดี จนกระทั่งเขาเปลี่ยนตัวไปเล่นเป็นอาจารย์ใบมีด ซึ่ง ผมก็ยังชนะเขาอยู่ดีครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยดีกว่า จนกระทั่งผมเริ่มเบื่อที่จะสู้กับเขา ผมก็เลยให้เพื่อนของผมมาสู้แทนผม เพราะว่าผมเบื่อที่จะสู้กับเขาจริงๆ
แตก เอ้ยเอ้ยเอ้ย มันพิมพ์มาว่าอะไรวะ อะไรก็มึงทำเพื่อนมึงทำเพื่อนกู กูไม่สนมึงทำเพื่อนกู
ซึ่งผมกับเพื่อนผมก็จัดการอะไรเป็นที่เรียบร้อย จนจนแบบไงอะ ผมกับเพื่อนผมเริ่มเบื่อเพราะว่าคนในเซิร์ฟมันเหลือกันแค่ไม่กี่คน ดังนั้นพวกเราก็เลยออกมาในเซิร์ฟ ซึ่งมันจากนั้นก็ไม่มีอะไรแล้ว เป็นยังไงบ้างก็ชอบคลิปที่ผมทำไหม ถ้าชอบก็ กดติดตามกดไลค์ให้หน่อย อย่างที่ผมบอกแหละ ตอนนี้ช่องผมก็ยอดวิวมันลดลงอะ ถ้ามีพวกคุณช่วยกดติดตามกดไลค์ให้ผม ผมจะขอบคุณมากๆ สำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้ว ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายครับผม